สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะพี่แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือว่าใครจะแคปรูปเพิ่มเพื่อนก็ได้นะคะ พี่นะวันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสนะคะ ก็ยังอยู่ต่างจังหวัดนะคะ พี่นะก็เดี๋ยววันศุกร์นะคะ วันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวหนูจะส่งพระนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนปิดพระนะคาดว่าถึงบ้านวันนี้น่าจะเย็นๆมืดๆนะ ไม่แน่ใจว่าส่งทันหรือเปล่านะคะพี่นะ ก็พระนะคะก็มีหลากหลายรายการนะคะ <coughs> นะเรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นพระนะคะ ขุนแผนนะคะ กุวัดเอ่อพายกุมารคู่นะคะอ่าขอประทานอภัยนะคะ กุพระพายคู่นะคะพี่นะก็อยู่ในเลี่ยมนะคะ เลี่ยมกรอบเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ รายการนี้เอา สี่พัน นะคะ พี่นะ รายการนี้เอา สี่พัน นะคะอ่าราคาที่หนูแจ้งไปก็เป็นราคาที่จัดโปรนะคะ เป็นราคาเหมาๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวหนูเหมาออกแล้วนะคะ พี่นะ ใครสนใจรายการไหนก็ทักแชทมาหรือว่าโทรเข้ามานะคะ ถึงมันจะเป็นหวัดนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ อยู่ในกรอบนะ เอา สามพัน นะคะสำหรับหลวงพ่อกล้วยนะคะ นี่มีรอยจานด้วยนะคะ คมชัดลึกนะคะ ราคานี้ก็หนูจัดโปรให้ในไลฟ์นี้นะคะ วันเดียวนะคะ นี่เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะคะ หน้าพระนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เลี่ยมกรอบนะ อ่า หลวงพ่อฉุยนะคะ เอา สามพันห้าร้อย นะคะพี่นะ เอา สามพันห้าร้อย บาทนะคะรายการถัดมานะคะ เป็นโสธรนะคะ เอา สามพัน นะคะ พี่นะ เอา สามพัน นะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะ เหรียญลึกคมนะคะ ชัดสวยนะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระรอดนะคะ กุวัดมหาวันนะคะ พระรอดนะคะ รายการนี้เอา สี่พัน นะคะ <coughs> นี่ให้ชมหน้าพระนะคะ สวยงามนะคะ รายการถัดมา <coughs> ขอประทานอภัยนะ เหมือนหนูจะเป็นหวัดนะคะ อ่า รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะ หลวง หลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ หน้าพระเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินเช่นเดียวกันนะคะ ก็จัดโปรให้นะพี่นะ เอา สามพัน นะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ โดนฝนนะพี่นะเมื่อวันก่อนนะ ก็อาจจะเป็นหวัดเล็กน้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ หนูใส่ คิดว่าเป็นแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ อ่ะ หนูเอา หนึ่งพัน นะคะพี่นะ เอา หนึ่งพัน นะ รายการไหนไม่ทราบที่นะคะ หนูจะใส่ไม่ทราบที่นะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ ซุ้มกอนะคะ มีลายกระหนกนะคะ เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน นะ นี่ ไม่มีนะคะ นี่ ไม่มีลายกระหนกนะคะ ไม่มีลายกระหนกนะ <coughs> ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกรมหลวงนะคะ อ่ะ ขอโทษนะคะ เป็นแม่นางกวักนะ แม่นางกวักนะ อ่า แม่นางกวัก รายการนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่นะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ เอา เก้าร้อย นะคะ เอา เก้าร้อย นะ นี่ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหมูนะคะ นี่ เอา สี่พัน นะคะ เอา สี่พัน นะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระเกศชโยนะคะ เอ่อ เจ็ดชั้นนะคะ อกตันนะคะ เอา สามพัน บาทนะคะ พระเกศชโยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการพระไพลีพินาศนะคะ พระไพลีพินาศนะคะ นี่ มีสองรายการนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ไพลีพินาศนะ เอาสามพันสองนะคะพี่ เดี๋ยวขอดูสักครู่นะพี่นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวพระนะเป็นพระเนื้อเงินนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะ สามพันห้านะพี่นะ เอาสามพันห้านะคะ แล้วก็เนื้อเงินลงยานะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นรายการที่สองนะคะ นี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้นะคะ สวยๆนะ นี่ใครบูชานะคะ ไปให้ลูกนะ หรือว่าผู้หญิงนะคะ เล็กๆนะ น่ารักก็สวยนะคะ พี่นะ องค์น่ารักนะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นโสธรนะคะ รายการนี้นะคะ เอา ห้าพัน นะ พระโสธรนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ สองสี่หกศูนย์นะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญ เอ่อ หนูขอดูนิดนึงนะคะ เป็นอัปปาก้านะพี่นะ เป็นอัปปาก้านะคะ เอา สามพัน นะคะ สำหรับรายการนี้นะถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะ พระเนื้อเงินนะคะ ก็วันนี้อาจจะไปไวกันนิดนึงนะคะพี่นะ เพราะว่าเดี๋ยว มีเดินทางนะคะ มีเดินทางนะ อ่ะ เอา สี่พัน นะคะ รายการนี้เอา สี่พัน นะ นี่เหรียญคมๆลึกๆนะคะ สวยๆนะ ด้านข้างเหรียญนะ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ หน้ากากทองคำนะคะ เนื้อเงินนะคะ รายการนี้เอา สี่พันห้าร้อย นะพี่นะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ นี่เหรียญสวยๆนะคะเอา สี่พัน นะพี่นะเอา สี่พัน นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ไข่นะคะรายการนี้นะคะเอา ห้าพัน นะพี่นะด้านหลังนะคะเราจะเห็นว่าเออเป็นรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานนะมองด้วยตาเปล่าชัดเจนนะคะนี่ห่วงเชื่อมนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่นะหลวงพ่อโสธรนะ เอา ห้าพัน เช่นเดียวกันนะคะพี่นะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการไตรมาสหลวงปู่ทิมนะคะไตรมาสหลวงปู่ทิมนะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่นะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะเหรียญนะหลวงพ่อกลวยนะคะหลวงพ่อกลวยนะเอาคิดเท่ากันนะพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ อืมรอยจานชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการสิงห์นะ สิงห์นะคะสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพร้อมรูปถ่ายของหลวงพ่อท่านนะคะก็สิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้นะหนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะคิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะพี่นะรายการนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์กลางนะพี่นะพิมพ์กลางนะคะ อ่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะถ้าพูดผิดต้องขอประทานอภัยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้นะคะรายการถัดมานะคะหลวงพ่อโสธรนะคะโสธรนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ อ่ารายการที่หนึ่งนะคะรายการที่หนึ่งนะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่วิขา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่สองนะพี่นะรายการที่สองนะคะ นี่เกศบัวตูมนะคะ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะคิด หนึ่งพันสองร้อย นะ ถัดมานะคะ <coughs> รายการถัดมานะคะเป็นกรมหลวงชุมพรนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะเหรียญกรมหลวงนะ อ่า หลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมอ่าหลวงหลวงพ่อกั่นนะคะขอโทษนะหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะเอา หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นวัดพับนะพี่นะวัดพับนะคะ อ่าสักครู่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะอ่า ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ <coughs> เอาเก้าร้อยบาทนะคะ <coughs> หลวงพ่อปานนะคะเอาเก้าร้อยบาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำนะคะเหรียญหลวงพ่อหล่ำนะหนูเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิมนะหนูเอา เอาสองพันสองนะพี่นะเอาสองพันสองนะคะ โอ้โห อันนี้คือราคานี้ลดให้แล้วนะพี่นะจัดโปรจริงนะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่ด้านใต้ฐานนะคะเราจะเห็นว่ามีรอยจานด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนนะคะรายการนี้เป็นพระเนื้อเงินนะคะหลวงปู่ไข่นะคะ นี่ เอา สี่พันห้าร้อย นะพี่นะด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ โอ้โหสวยจริงนะก็ใครสนใจรายการไหนนะถ้าต่อน้องยุ้ยนะก็ จัดโปรให้ได้ก็จัดนะพี่นะเอา สามพัน นะพี่นะ รายการนี้นะคะหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้นะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะมีคราบขี้เบ้าเต็มไปหมดเลยนะคะเอา สามพัน บาทนะคะรายการถัดมาหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับรายการหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่เส้นขอบตัดนะสวยงามนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมเอา สี่พัน นะพี่นะเอา สี่พัน นะคะนี่ พระเป็นเนื้อเงินนะคะแล้วก็ลงยาด้วยนะคะด้านหลังนะเหรียญสวยนะพี่นะมีรอยจานนะคะ อ่ะถัดมานะอันนี้ยังมีอยู่ญาติญาติหลายคนนะพี่นะเสียงก็อาจจะขอประทานอภัยนะก็จะมีเสียง ญาติผู้ใหญ่นะคะก็ จะเล่นโทรศัพท์ดังนิดนึงต้องขอประทานอภัยนะคะก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะโซทอนนะคะ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเนื้อเงินลงยานะคะนี่ หลวงพ่อเดิมเนื้อเงินลงยานะคะเอา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะนี่ ถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อจาดนะเหรียญหลวงพ่อจาดนะเป็นเนื้อเงินลงยานะคะแล้วก็หน้ากากทองคำนะคะหลวงพ่อจาดนะคะน้องยุ้ยคิดเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ค่ะหลวงพ่อจาดนะนี่ เอา สามพัน นะพี่นะ อันนี้คือกัดฟันเลยนะพี่นะ ไม่อยากขายเลยนะราคาเนี้ย <laughs> เอาจริงนะ เอา สามพัน นะพี่นะ อ่ะ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ พิมพ์คิตานะคะ นี่ เลี่ยมกรอบนะคะ เอา ห้าพันห้าร้อย นะพี่นะ เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มแบบนี้นะคะ อ่ะ ขอโทษนะคะ เลี่ยมกระเช้าเงินนะ เลี่ยมกระเช้าเงินนะ แจ้งราคามาด้วยนะคะพี่นะ อ่า แล้วก็พระนะคะ นาคปกนะคะ พิมพ์เล็กนะคะ กุวัดมหาธาตุนะคะ นี่ เป็นเนื้อชินเงินนะพี่นะ เอา สองพัน นะ เนื้อชินเงินนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ จอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะ เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะ อยู่ในกรอบเงินแบบนี้นะคะ เอาสักครู่นะพี่นะ เดี๋ยวสักครู่นะ ราคานี้คาดว่าน่าจะไม่ได้นะพี่นะ เอา ห้าพัน นะพี่นะ เอา ห้าพัน นะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็น หลวงพ่อโตนะ วัดพนัญเชิงนะคะ เอา หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะ เหรียญนะ หลวงพ่อเทศนะคะ โยธารักษ์นะ วัด วัดคอกช้างนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญพระเนื้อเงินนะพี่นะ เป็นพระเนื้อเงินนะ เอา สามพัน นะคะพี่นะ เอา สามพัน นะ พระ พระชินสีนะคะ เนื้อชินเงินนะคะ กุวัดมหาธาตุนะคะ วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ พระศรีรัตนมหาธาตุชื่อเต็มนะ วัดใหญ่เรานี่เองนะคะ เนื้อชินเงินนะคะ รายการนี้เอา สองพัน นะพี่นะ เอา สองพัน นะคะ ปิดตานะคะ ปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ เนื้อเมฆพัดนะ ปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ นี่ เอา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ พี่นะ เอา หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ หลวงพ่อทานะคะ หลวงพ่อทานะ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ให้ในคลิปนี้คลิปเดียวนะพี่นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ เหรียญหลวงพ่อทานะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะ อันนี้มีพระนาคปกด้วยนะคะพี่นะ หนูเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ จัดโปรไปเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะ พระกิ่งเนี่ย หนูเอา เอ่อ สักครู่นะคะ อ่า เอา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับพระกิ่งนะคะ ถัดมานะคะ ปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ แข้งหมอนนะ เอาสองพันนะพี่นะ พระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ พี่ๆขาสำหรับ อี พี นี้นะ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะ เหรียญหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้นะ ก็เป็นพระเนื้อเงินนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะ เหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ หนูคิด เอ่อ เอาสามพันนะพี่นะ เอาสามพันนะ ก็ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องยุ้ยพระบ้านและพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ วันศุกร์นะพี่นะ หนูส่งของให้นะ วันศุกร์มีเดินทางไปดูพระต่อนะ ก็น่าจะได้ไลฟ์อีกทีเป็นวันศุกร์หรือวันเสาร์เดี๋ยวดูอีกทีนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ